สวัสดีครับ วันนี้ผมเสนอไก่ดำอินโดนีเซียนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวครับ มีตัวผู้หนึ่งตัวครับ หงอนแจ้ครับ ตัวเมียอีกสองตัวครับ ชุดนี้ผมขายเป็นชุดนะครับ คิดเป็นเดือนครับ เดือนละ 700 บาทครับ ไก่อายุประมาณ 3 เดือนครึ่งนะครับ ผมขายในราคา 3 เดือนนะครับ ชุดนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 บาท คิด 6,000 บาทถ้วนเลยครับ ขายเป็นชุดนะครับ ชุดสุดท้ายครับ มีทั้งหมด 8 ตัวครับ ขายไปแล้ว 5 ตัวครับ รับรองสายพันธุ์ได้ครับ อินโดนีเซียเลือดร้อยครับ เคลมระหว่างทางครับ ถ้ามีอะไรเป็นนั่นผมเปลี่ยนให้ได้ครับ รับรองการเดินทางครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ชุดนี้ 6,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ แล้วแต่พื้นที่แต่ละราคาไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ 500 บางที่ก็ 800 ถ้าภาคใต้นี่คิด 1,000 บาทนะครับ ค่าขนส่งครับ ถ้าอยู่บริเวณกรุงเทพแถวจตุจักรหรือลาดพร้าวเนี่ยครับ คิดแค่ 300 บาทครับ ถ้าภาคอีสาน 800 บาทนะครับ เป็นราคามาตรฐานของพนักงานขนส่งเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ